โอ้โห เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ดังข้ามโลกเลยงานนี้ สื่อยักษ์ใหญ่ของโลกหลายสำนักลงข่าววันเดียวกันดังทะลุทีเดียว แต่ดังแบบว่า พันสี่ร้อย ภาพ พิเศษสุดวงเล็บภาพนูดกระจายทั่ว มเหสีวงเล็บคนรองของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ งานนี้ ศึกในวังหลวงซัดกันนัวดังข้ามโลกไปแล้ว เอาละสิท่าทางมันจะยุ่งกันไปใหญ่ ภาพฉาวโฉ่เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี นับพันภาพกระจายไปทั่วแล้วแล้ว งานนี้อย่ากระพริบตา เมื่อสื่อยักษ์ระดับโลกพากันเสนอข่าวนี้ คำถาม ใครอยู่เบื้องหลังใครหนอใคร ศึกในวังหลวงซัดกันนัว งานนี้ เมื่อสื่อยักษ์ใหญ่ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น เดอะไทม์ ดอท ยู เค สื่อที่เป็นสื่อเก่าแก่ สื่อประจำราชสำนักก็ว่าได้ของประเทศอังกฤษ เดอะซัน ดอท ยู เค Daily Mail รวมถึงสื่อต่างๆนับสิบฉบับพากันเสนอข่าวนี้ Daily Mail ออนไลน์บอกว่า ศัตรูของ ผู้เป็นที่รักของกษัตริย์วชิราลงกรณ์วงเล็บเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ได้ส่งภาพพิเศษสุดวงเล็บภาพนูดของเธอ ไปยังผู้ต่อต้านนักเคลื่อนไหว หลังจากเธอออกจากเรือนจำ กลับมาร่วมกับฮาเลมส่วนตัวของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ด้านเดอะซันบอกว่าภรรยาน้อยของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้มีภาพโป๊หลุดออกมา งานนี้ ถูกโจมตีโดยศัตรูของเธอ ใครหนอเป็นศัตรูของเธอน่าคิดน่าสงสัย กอสซิปที่มาจาก ไดอารี่สตาร์ ดอท ซี โอ ดอท ยู เค ของประเทศอังกฤษบอกว่าภรรยาน้อยของกษัตริย์วชิราลงกรณ์มีภาพโป๊หลุด ในโลกออนไลน์ หนึ่งพันสี่ร้อย ภาพ ข่าวนี้นับเป็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ เมื่อสื่อระดับโลกนำโดย The Times The Sun Daily Online งานนี้ถือว่าเป็นพายุที่กระโหม โถมเข้าใส่ เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี เดอะไทม์ขึ้นภาพชัดเจนว่าภาพนูดหลุดออกมา จากครอบครัวของ ราชวงศ์ไทย แล้วก็มีภาพกษัตริย์วชิราลงกรณ์กับเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี วันนี้เราจะไปดูรายละเอียดนะครับ ว่าเรื่องราวดังกล่าวเขาพูดกันไว้อย่างไรกันบ้าง จากข่าวต้นฉบับ ยู เอส News ซึ่งแน่นอนแปลหรือรับข้อมูลมาจาก The Times ศึกในวังหลวงซัดกันนัวดังข้ามโลก เมื่อภาพฉาวโฉ่ของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนับพันภาพ กระจายหลุดออกมาในโลกออนไลน์สู่มือนักเคลื่อนไหว งานนี้อย่ากระพริบตา สื่อยักษ์ทั่วโลกพากันเสนอข่าวนี้แต่เบื้องหลังคือใคร ทางด้านแอนดรูว์แม็กเกเกอร์มาเชล ได้โพสต์เรื่องนี้เมื่อ สิบแปด ชั่วโมงที่แล้ว บอกว่าสื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษพากันนำเสนอข่าวเรื่องข้อมูลหลุดภาพหลุดของ เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ก้อยวงศ์วชิรภักดิ์ หลังจากที่ The Times ได้เห็น เฟซบุ๊ก ของฉัน จากเดือนพฤศจิกายน จุดยืนของฉันยังไม่เปลี่ยนแปลง ฉันจะไม่แชร์ไม่กระจายภาพเหล่านี้ แอนดรูว์ แมคเกอร์มาแชลยังยืนยันว่า เพื่อความเป็นธรรมแก่ผู้หญิงในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ขออนุญาตไม่นำเสนอภาพเหล่านั้น เพราะหลายภาพมันจงครึ่มเฉาโฉโจงแจ้ง ชัดเจนแบบแดงแจ๋เกินไป เราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่า ยู เอส News นำเสนอข่าวนี้ไว้อย่างไร ศัตรูของเธอ วงเล็บ เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีผู้เป็นที่รักของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ ศัตรูของเธอได้กระจายภาพโป๊เปลือย ทางเพศที่โจ่งแจ้งและฉาวโฉ่ของเธอมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ภาพ ศัตรูของนายหญิง วงเล็บคนที่เป็นที่รักของกษัตริย์แห่งประเทศไทย ได้ส่งภาพฉาวโฉ่ของเธอ วงเล็บภาพนูดให้นักเคลื่อนไหวนักต่อต้านสถาบันกษัตริย์ ได้มีการเผยแพร่ภาพเหล่านี้ที่ถ่ายอยู่ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ของสินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์มากกว่า หนึ่งพัน ภาพ ซึ่งหลายภาพเป็นภาพเปลือย เรื่องราวเหล่านี้ได้เกิดขึ้นหลังจาก ก้อยสินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์ วงเล็บนิรมนอุ่นพรมชื่อเดิม ได้รับอิสรภาพหลังกลับออกมาจากเรือนจำ วงเล็บ คุก หลังจากถูกจองจำอยู่ในเรือนจำเป็นเวลา สิบสอง เดือน เพื่อกลับเข้าร่วมฮาเร็มของกษัตริย์ที่ร่ำรวยอีกครั้งหนึ่ง ภาพถ่ายเหล่านี้คาดกันว่าถูกถ่ายโดยตัวของ ก้อยนิรมนอุ่นพรมเอง ภาพเหล่านี้ได้ถูกส่งต่อให้แอนดรูว์ แมคเกเกอร์มาเชล นักข่าวชาวอังกฤษวงเล็บสกอต ซึ่งเขียนบทความสำคัญเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ของไทย ข้อมูลนี้มาจากการศึกษาของ The Times มีการเผยแพร่ภาพดังกล่าวที่ถ่ายระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของนิรมนอุ่นพรม จำนวนมากกว่า หนึ่งพัน ภาพ ซึ่งหลายภาพเป็นภาพเปลือยของทั้งคู่ รวมมากกว่าในช่วง สิบสอง เดือนสุดท้าย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาของไทยได้รับรู้ ได้รับภาพเหล่านี้เพิ่มเติม ปัจจุบันประวินชัชวาลพงษ์พันธ์พักอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น และเขาเป็นผู้ที่ทางการไทยต้องการตัวไปดำเนินคดี ซึ่งมีโทษสูงสุดถึงเข้าเรือนจำ ในประเทศไทย หลังจากที่เขาได้วิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์จากที่นั่นวงเล็บประเทศญี่ปุ่น แอนดรูว์ แมคเกอร์มาเชลได้เขียนในเว็บไซต์ของ Facebook เขาว่า รูปถ่ายส่วนใหญ่เป็นรูปถ่ายที่เธอถ่ายเอง หลายสิบรูปมีความเฉพาะเจาะจงมาก วงเล็บ ชัดเจน โจ่งแจ้ง แดงแจ๋เอามากๆ ดูเหมือนว่า มีความเป็นไปได้มากที่เธอจะส่งรูปเหล่านี้ของตัวเองให้กษัตริย์วชิราลงกรณ์ และรูปถ่ายของก้อย วงเล็บ ชื่อเล่นของสินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์ได้หลุดและรั่วไหล เหตุการณ์ดังกล่าวเพื่อเป็นการทำลายการกลับมาของเธอในฐานะมเหสีน้อยอย่างเป็นทางการในตำแหน่งเจ้าคุณพระของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ สินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์หรือชื่อเล่นว่าก้อย ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีในงานเฉลิมฉลองพระชนมพรรษา หกสิบเจ็ด พรรษาของกษัตริย์วชิราลงกรณ์เมื่อเดือนกรกฎาคมเมื่อปี สองพันสิบเก้า นับเป็นครั้งแรกในรอบศตวรรษวงเล็บร้อยปีที่พระมหากษัตริย์ไทยมีเมียน้อยอย่างเป็นทางการในตำแหน่งเจ้าคุณพระ หลังจากที่มีพิธีราชาอภิเษกสมรสกับพระราชินีสุทธิดาติดใจ วงเล็บนามสกุลเดิมสุทธิดาติดใจ ซึ่งเป็นเมียคนที่สี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้ราชินีสุทธิดาติดใจอายุ สี่สิบสอง และสินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีอายุ สามสิบห้า ปี เคยดำรงตำแหน่ง ราชองครักษ์ในหน่วยงานรักษาความปลอดภัยส่วนพระองค์ สุทธิดาติดใจเป็นอดีตแอร์โฮสเตสสายการบินไทยทำหน้าที่เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารและเสิร์ฟกาแฟอยู่บนเครื่องบิน ขณะนี้สินีนาฏพิราชกัลยาณีคนนี้ ชื่อเดิมนิรมนอุ่นพรมเป็นพยาบาลทหารเป็นผู้ดูแลเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เป็นคนที่ทำหน้าที่หน้าห้องคอยเปลี่ยนผ้าอ้อมคอยดูแลเจ้าชายองค์น้อยๆมาก่อน กษัตริย์วชิราลงกรณ์วัย หกสิบแปด ปีมีลูกเจ็ดคนแต่งงานมาแล้วสามครั้งก่อนหน้านี้ทั้งหมดก่อนหน้านี้นำไปสู่การหย่าร้าง เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สามเดือนภายหลังจากตั้งสินีนาถพิราชกัลยาณีเป็นเจ้าคุณพระ กษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้ออกคำสั่งยกเลิกการแต่งตั้ง โดยถอดถอนบรรดาศักดิ์และยศทหารทั้งหมดของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี โดยแถลงข่าวกษัตริย์ได้กล่าวว่าเธอประพฤติตัวไม่เหมาะสมด้วยการพยายามขัดขวาง พระราชพิธีที่จะแต่งตั้งสุทธิดาติดใจขึ้นเป็นพระราชินี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเข้ารับตำแหน่งแทน และเมื่อโทล้มเหลวในการให้ร้ายสุทธิดาติดใจ ด้วยความทะเยอทะยานและแรงบันดาลใจของเธอ ทำให้เธอเดินหน้า ในกิจกรรมต่างๆเพื่อหาวิธีโฆษณาและประชาสัมพันธ์ตัวเองต่อประชาชน หลังจากนั้นในเดือนสิงหาคมในปีนี้ราชกิจจานุเบกษาได้ตีพิมพ์ประกาศว่า สินีนาถวงศ์วชิรภักดิ์วงเล็บนิรมนอุ่นพรม ไม่มีความผิดใดๆรวมถึงเอกสารต่างๆจะต้องไม่แสดงว่าเธอเคยมีความผิดมาก่อน หรือระบุได้ว่าเธอเป็นผู้ไร้มลทินมัวหมองนะจ๊ะนะจ๊ะ ในฉากการล่มสลายของอดีตเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีมีการออกประกาศอย่างอลังการ เหตุผลที่มีการออกประกาศอย่างอลังการนี้เนื่องจากว่าสองเดือนก่อนหน้านั้นเว็บไซต์ของสำนักพระราชวังได้มีการเปิดตัวภาพของเธอและกษัตริย์ ภาพจำนวนมาก ซึ่งอยู่ในสถานที่ต่างๆ แบบชัดเจนและไม่ชัดเจน แบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ เป็นต้นว่าในชุดนักบินในชุดกระโดดร่ม ดังนั้นฉากล่มสลายจึงต้องมีการออกตัวอย่างอลังการ สินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์หรือก้อยนิรมนอุ่นพรมได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นมเหสีรองในตำแหน่งฐานันดรเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี เพื่อเฉลิมฉลองงานพระชนมพรรษา หกสิบเจ็ด พรรษาในเดือนกรกฎาคมของปีก่อน สินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์ได้รับการศึกษาในฐานะนักบินทั้งในประเทศและต่างประเทศและรับราชการในหน่วยราชองครักษ์ของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับยศตำแหน่งทางทหารเป็นพลตรี หลายคนที่เห็นภาพนี้ได้ยืนยันว่าภาพที่เธอและกษัตริย์ถืออาวุธเป็นภาพที่ดูสนิทสนมผิดปกติสำหรับสมาชิกในราชวงศ์ ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาในประเทศไทยได้มีการประท้วง เรื่องของการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยปริมาณคนเข้าร่วมการชุมนุมมากอย่างเป็นประวัติการณ์ ในขณะที่เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนิรมนอุดพรมถูกมองว่า เป็นตัวเดินเกมที่มีประโยชน์สำหรับราชวงศ์และกษัตริย์ไทย ในการสร้างความยอมรับจากประชาชน โดยเมื่อเร็วๆนี้หลายครั้งเธอได้พบปะกับผู้สนับสนุนราชวงศ์ และเธอได้รับการยกย่องในความงดงามความเยาว์วัย รวมถึงมารยาทที่ดีและร่าเริงปวินชัชวาลพงษ์พันธ์กล่าวว่า เธอถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างภาพที่ยอดเยี่ยม รวมถึงภาพของครอบครัวที่มีความสุขและมีความพึงพอใจ สิ่งเหล่านี้อาจบอกได้ว่า ถึงแม้จะมีพวกเราสามคนวงเล็บสามคนผัวเมีย แต่ทุกคนรู้หน้าที่ของตนอย่างดี อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องภาพหลุดภาพนูดกระจายนี้ เป็นการบอกได้ว่ามีการต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงและชัดเจน ข้างหลังฉากกั้น ภายในวังหลวงระหว่างผู้หญิงสองคนแอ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 น หมายเหตุ ภาพหลุดดังกล่าวหลายภาพแอดมินมีอยู่ในมือแต่ขออนุญาตไม่เผยแพร่เพื่อความเป็นธรรมกับเจ้าคุณพระในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง งานนี้ไม่ธรรมดาอย่ากระพริบตา ฉากจบใครจะเข้าคุกหรือใครจะต้องจากไป และทั้งหมดนี้คือ ศึกในวังหลวงซัดกันนัวดังข้ามโลก เมื่อภาพฉาวโฉ่ของเจ้าคุณพระนับพันภาพหลุดออกไปแบบนี้ งานนี้อย่ากระพริบตาเพราะสื่อยักษ์ใหญ่ทั่วโลกพากันเสนอข่าวนี้ และเบื้องหลังคือใคร ฮ่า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  ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลกภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยนี้เป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งของคนไทยที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยทุกคน และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท